ครับวันนี้ช่องอีสานบ้านโท่งนะครับเด้อพามาเที่ยววัด ไตรสามัคคีเนี่ยอยู่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับเด้อ เดี๋ยววันนี้สิพาไปชมนะครับมีรูปปั้นพญานาคหลายๆองค์อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปย่างเลาะเบิงนะครับข้างหลังนี่นะครับ ครับ นะครับแบบนี้สวยงามครับผมสวยงามครับครับเดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิงนะครับเด้อไปพร้อมแล้วไปกันเลยครับผม ครับอันนี้ก็เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับคือรอยพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับเนาะ นะครับทางทางฝั่งนู้นนะครับทางฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านค้าขายของฝากต่างๆแล้วก็เป็นพวกร้านของกินนะครับนะพวกน้ำพวกอย่างนะครับหลายอันหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็วัดของเพิ่นนะครับ สวยงามนะครับ มาฮะ นี่ครับผม อ่าพอเขาตรงประตูนี่นะครับ เขามาเขามาแล้วก็มาไหว้พระก่อนนะครับเนาะมาไหว้พระ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนแล้วก็มาขอบอกกล่าวเพิ่นนะครับ อ่ะนี่ครับไปดูไปพายางกับเบิ้ง
คนเก่งครับ เวลาคุณทำบุญมีคนถ่ายภาพนะ คุณรู้จักหรือยัง <laughs> You are ไม่ได้ understand เลยนะนี่นะนะครับเสยอีก แล้วก็นั่งเขียนอย่าไปถามแล้วเด้อเดี๋ยวเขียนว่าถือ แต่ยินบอกว่าไง
นี่นะครับเด้อ
เหตุผลมีคนถ่ายรูปอยู่คุณ
บรรยากาศภายในวัด
เก่งมากนะนี่เออนะครับทำบุญนี่มีคนถ่ายภาพเก่งนะเก็บไปไว้
นะครับ
ปืนเห็นกับโอ้แล้วต้องไปเฮ็ดบุญก่อนนี่เด้ภาพเขามี เขาเรียกภาพเป็นตัวการันตีนะลูกนะ
อืม
ขอบคุณขอบคุณนายโชคเรากลางบอลูก
อ่าเด็กทางเข้าห้องน้ำครับ
โอเค นะครับเธอบริจาคหนึ่งร้อยบาทจากไสเฮ้ย
บรรยากาศวัด ร่มรื่น
โคราช อยู่ดูอยู่องค์เคออะไร โน้นสูงโอ้ นะครับดีเขาจะไปอยู่อันนี้ยังเกาะ ออกไปยังคุณแหมเดี๋ยว เขาไปอยู่ดอกเสริงสางเลย แต่ตัวอยู่โน่นสูงเขาจะไปอยู่เสริงสางก็แล้วกันโอเค นะครับพอเพื่อนของพ่ออยู่อำเภอเสริงสางนี่นะลูกนะ นะครับ
นี่นะครับทางวัดก็มีอ่า น้ำไว้คอยบริการนำด้วยครับเด้ โอ้แซ่ไว้อย่างดีนะครับหลายถังนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุด ลมเย็นนะครับนะพักผ่อนนะครับโอ้เป็นโฮมใหม่ที่เย็นนะครับให้ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปเบิ่ง
นางฟ้าเทวดาตัวมันจะใส่นี่
อ่าบริเวณภายใน องค์ปู่นาคานะครับเด้อ
ตัวอยู่บ้านไหนลูก สำรองน้องเนี่ย มันแมนเดียวบ่ ตัวยีเซ่ สจอ๋อยโอ้โอ้ แม่แม่ เขาไปซื้อของอยู่ร้านเพื่อนเดี๋ยวนี้เพื่อนเศร้าขายเนาะ โอเค แม่นขอให้ลูกหลาน เอออยู่โรงเรียนติดกับบ้านเพื่อนอยู่ ลูกหลานเนี่ยขอบคุณขอบคุณนะลูกนะ นะครับ ตัวอยู่เช่พี่น้องท่านนายกวะ อะไรสมภพเก่าโอเคเอาหัวจากโอ้ พี่น้องของเราจากอีเสนะลูกเนาะเขาอยู่น้องผือน้องหมาเขาโมโหจังเลย เขาอยู่กับบ้านโตอยู่ขอบคุณนะลูกนะนะครับที่เดินทางมา ส่วนบุตรสาวของท่านสจเนาะ ผมก็อยู่กับท่านนะครับ อาคนสันติภพอยู่นะครับเลยรู้จักกันพอสมควรเพราะโรงเรียนก็อยู่บ้านดงขี้เหล็กของเราน้องแมวก็เลยหมดจากพี่น้องพอสมควรนี่ขอบคุณขอบคุณนะครับนางสาว นะครับนั่นจะเป็นอรจันทร์เนาะนะครับมงคล นะครับชัยพานิชนะครับ เธอบริจาคหนึ่งร้อยบาทขอบคุณขอบคุณนะครับจากนั้นจะมีคุณกัญจนาดีเงินนะครับพร้อมครอบครัวก็หนึ่งร้อยบาทที่เดียวกันขอบคุณนะครับกับน้ำใจพี่น้องของเรา
นี่ครับ
ที่เดินทางกันมาจากใกล้ไกลจะมีพี่น้องของเรา จากอุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษก็ตามนะครับนั่นคือผู้คนเดินทางมาด้วยจิตด้วยใจ ใสศรัทธาเหมือนกระไดธูปนะครับ ของเรา เธอบริจาคหนึ่งร้อยบาทจากพี่น้องของเรา
นี่นะครับ
นครราชสีมานะลูกเรา
นี่คือบรรยากาศนะครับ
เดินทางกันมาขอบคุณขอบคุณนะครับกับนั้นจิตน้ำใจพี่น้องของเราสาธุชนจากใกล้ไกลที่ใดก็ตามนะครับที่เดินทางมาสู่เรา
บรรยากาศนะครับ
นะครับ Health is wealth เนาะเขาเรียกความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐใช่ไหมเด้อภาษาอังกฤษเขาว่า Health is wealth เนาะ ขอบคุณขอบคุณนะครับกับพี่น้องของเรา I have no idea นะครับฉันไม่มีเวลา I have no money ฉันไม่มีเงิน I have no friend ฉันไม่มีเพื่อน ออกมาอยู่คนเดียว ขอบคุณขอบคุณเด้อลูกเด้อ โหลหาจะได้ไหน เนี่ยโต จะอยู่เธออยู่ในเมืองบ่อย ปฏิหวัง ปฏิเรื่องว่าเก่งนะ เนี่ย ปฏิว่าโตแหมลูกนะ เด็กอนุบาลเขียนสวยที่สุดในโลกลูก อนุบาลเนี่ยต้องเขียนตัวเธออาจจะที่สูงมากนักเรียนพอคนแบบเนาะเด็กทุกมาที่เราลงแบบปาติวเข้า ผมบอกรู้ว่าได้บ้างที่เลย นะครับหาว่านอกที่นอก
นี่นะครับเด้ออ่า
นะครับท่านพอข้างนอกที่
นี่ก็เป็น
นะเป็นพอ
สถาปัตยกรรมที่
ที่นอกที่นอกอยู่ปาติว
สวยๆนะครับที่สวยงามที่ช่องอีสานบ้านโท่งนำมาฝากนะครับเก็บ
ตัวโอ้เป็นการปาติ
ภาพบรรยากาศมาฝากนะครับเด้อ อ่าผู้ใดสนใจนะครับเข้ามาเที่ยวนะครับก็เข้ามาได้นะครับเด้อ
บริวาร บ้านห้อง ขอบคุณขอบคุณและโอ้ทองปาที่ของเราขอบคุณนี่นานน้อยกับไม่ได้ นะครับลูกสาวไผ่เอ๋ย นะลูกสาวโตหมดตัวน้อย ก็เลยก็เลยคนอื่น เลยเออเป็นบอกนะเป็นเทวดา นะครับ ผู้ชายลูกขอบหมดตัวน้อย โอเค ไหนเขียนอยู่ไหนหลานน้อยก็เขียนหนังสือนะ นะครับบอกจะนั่งนั่งนั่งคุณคุณแม่บอกบริจาคสองร้อยบาทใช้เป็นที่ เอาเขียนสองร้อยได้ เออ เออศูนย์ศูนย์เออเป็ดเป็ดเป็ดนะครับเออ หลานน้อยเขาคนเก่งไว้คนจะเป็นเศรษฐีสิละ หมูจะเพ็ดจะน้อย ให้ถามเนเทวดา ชื่อเล่นชื่ออย่าง ชื่อจริง
เจวิกา ศรีบัว
เรียนที่ปอไหนลูก ปอหนึ่ง นะครับเธอมากับใครจ๊ะ มากับใคร ไหนคุณแม่ ไหนคุณพ่อ โอ้ เอออีสานบ้านทุ่งออกหัวคือออกเหงือ โอ้คนเก่งว่าวเด้อครับเหงื่อออกเลยเปิดนะครับเทวดามาได้นี่ ขอบคุณขอบคุณนะลูกนะเออเขียนหนังสือเก่งโอเค thank you เด้อลูกเด้อนะครับหลานน้อยของเราเขียนหนังสือเอาไว้ให้อ่านขอบคุณขอบคุณนะลูกนะนะครับน้ำจิตน้ำใจพี่น้องของเราจากใกล้ๆที่เดินทางมาจากใกล้ๆนะครับ คุณแม่หากันนั้นจะแม่ บ้าน ในตัวอำเภอแม่ วันหน้า ผมไปอยู่กับแม่ แต่ผมกลับมาที่เอ็ดปีสองแปดไปสอนอยู่ที่คำผงเนาะ เออ แม่ เอาโรงเรียนบ้านอันนั้นคำผงที่ผงวิทยาแม่ คำผงก็มีสองโรงเรียนแม่ วันนั้น โอ้โห ผมเคยเป็นครูอยู่กับท่านนะครับปีสองแปดย้ายมาอยู่ศรีสะเกษ นี่ปัดฝ่ายลูกนี้ที่ผมกลับไปอยู่แม่ไปบ่อย นะครับเดินทางไปพูดกับพี่น้องของเราอยู่ตรงนั้นตลอด นะครับ
อ่ะทางนี้ก็เป็นเอ่อองค์ของพระพุทธรูปนะครับที่กำลังสร้างเพิ่มนะครับเพิ่นกำลังสร้างเพิ่มบ่ทันได้เรียบร้อยนะครับเนาะ
Flower โอเค เขาได้มาจากไหน
เดี๋ยวก็รอชมกันนะครับ
อืม
นะ แต่รูป ที่เพิ่นสเก็ตไว้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเด้อเพิ่นก็จะสร้างขึ้นมาให้ครบ ตามป้ายนี้นะครับ
แต่ลูกสาวต้นแบบเอาไว้เป็นครูเหมือนกันนี่เป็นต้นแบบนะเนี่ยนะนี่แบบตรงนี้นะครับพระอาจารย์ท่านเขียนเอาไว้แบบแม่แบบแม่บทเนาะแม่เนาะนะครับซึ่งปรากฏกันอยู่เดี๋ยวแม่เด้อนะครับขอบคุณขอบคุณน้ำใจของเรา มีเวลาเดี๋ยวจะพูดให้ฟังเนาะแม่เนาะแม่แบบแม่บทของเรานะแม่นะนะครับได้อ่านเขียนเรียนรู้จากนะครับพระ นะครับพิพิธภัณฑ์นะครับสุนทร มัตสุทัศน์ เทวนารามเนาะแม่เนาะนะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องของเราจากนะครับ จากพี่น้องของเราที่เดินทางกันมานะครับจากนั้น นางสาวภัทรวดีนะครับอยู่เย็น จากป่าติ้วยะโสธรสองร้อยบาทนะเก ยิกานะครับศรีบัวราจากร้อยเอ็ดสองร้อยบาทเช่นกันนะลูกเนาะขอบคุณขอบคุณนางสาวรัตติตานะครับเพียร สติโพหินจากอำเภอ
ในศาลาหลังนี้ก็สิเป็นองค์พระพุทธรูป
ถึงท่านจากไปท่านก็ยังอยู่ในหัวใจนะครับความรักผูก
ปกปักด้วยองค์พญานาคสวยงามนะครับอยู่อยู่ภายในนี้นะครับ
ของเด็กกับท่านก็เป็นลูกน้องของ
เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่งกันนะครับเด้อไปพร้อมแล้วเข้าไปเบิ่งกันครับผม
ฤาษีสมบัติ
แล้วก็นี่ก็สิมีประพรมน้ำมนต์นะครับนะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปบูชาดอกไม้แล้วก็เดี๋ยวสิไป ไหว้พระกันนะครับเนาะ รูปภาพตรงนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะครับตั้งแต่อดีตนะครับของ วัด ไตรสามัคคีนะครับตั้งแต่อดีตนะครับจนจนจนมาถึงปัจจุบันนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งทีละรูปนะครับผมอันนี้เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับอันนี้นี่ครับ เนาะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ปรับเพิ่มปรับปรุงเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนาะแบบนี้ ครับ เนี่ยนะครับ พื้นก่อนสร้างแกะ พื้นก่อนสร้างเกาะนาคเมืองบาดาลนะครับอันนี้ก็คือพื้นก่อนนะครับ นะ นะครับอันนี้ก็ ชาวบ้านร่วมกันสร้างเกาะนาคนะครับ นะครับ เป็นรูปภาพ ม้วนต่างๆ พระสงฆ์วัดไตรสามัคคีร่วมกันพัฒนาวัดนะครับ หลวงพี่สมเกียรตินะครับ ผู้สร้างเกาะนาคเมืองบาดาลนะครับผม จังหวะธรรมชาติจัดสรรนะครับนี่ก็จะเป็น จังหวะสวยๆแต่ละจังหวะนะครับ นี่นะครับ เงาสะท้อนนะเป็นเงาสะท้อนมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ให้ดูภาพรวมๆแล้วกันนะครับผมนะ นี่นะครับ ก็คือเหตุการณ์ต่างๆนะครับในในขณะสร้างนะครับสิ่งมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็เป็นรูปภาพตอนกลางคืนนะครับ นี่ครับผม นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่ง องค์องค์พระนะครับข้างหน้านู้นนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม นี่ครับผมรูป นี่ครับเดี๋ยวผมพา นะครับ เออ สวยงามนะครับสวยงามนะครับ ข้างในนี่ก็จะเป็น รูปปั้นพระพุทธรูปนะครับปางสายญาตินะครับ นะครับแล้วก็จะมีจิตรกรรมนะครับที่ เขียนไปสวยงามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับอยากมาชมมาเบิ่งก็เชิญได้นะครับที่วัดไตรสามัคคีนะครับ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับเด้อ นะครับสวยงามนะครับขอลูกหลานขออนุญาต ถ่ายเด้อครับไปฝากพี่ฝากน้องให้พี่น้องได้หลั่งไหลมาเบิ่งหลายๆนะครับเด้อ นี่นะครับ อืม จากพี่น้องคนใด มาชื่นชมความงามนะครับ นะ ความสวยงามขององค์ นะครับ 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 เมื่อกี้ผมเดินเดินเข่าทางนู้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเดินออกทางนี้นะครับ เห็นนะครับ นะครับ อ่ะก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับเนาะก็เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะครับที่สวยงามนะครับน่าเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผม พ่อแม่พี่น้อง ท่านใดที่เบิ่งคลิปแล้วสนใจเข้ามาทำบุญเข้ามา ชมความงามนะครับของวัด ไตรสามัคคีนะครับอยู่ที่อำเภอ โพธิ์ศรีสุวรรณนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับจะ ถ้าสนใจนะครับก็เข้ามาได้นะครับผมปักหมุดมานะครับ ตาม จี พี เอส มาเลยครับผมมาบ่ยากครับเนาะ มื้อนี้สำหรับมื้อนี้ช่องอีสานบ้านโท่งก็ขอจบการนำเสนอนะครับเพียงเท่านี้ครับผมจบกันเดชครับสวยๆครับนี่นะครับเนาะกล่าวคำว่าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ประวัติความเป็นมาที่วัดไตรสามัคคีเกาะนาคเมืองบาดาล ที่นี่เริ่มสร้างมาจากทุ่งนาเปล่าๆเมื่อปีที่แล้วก็ยังเป็นทุ่งนาอยู่ ก็ได้อาศัยแรงศรัทธาชาวบ้านแรงศรัทธาญาติโยมมาร่วม กันสร้างร่วมกันทำร่วมกันทนุบำรุงจะสร้างสำเร็จภายในประมาณหนึ่งปีกว่าๆ ก็คือได้รับแรงศรัทธาจากชาวบ้านทั้งหมด ในส่วนของประวัติความเป็นมาก็คือนาคเขาก็เกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนาอยู่แล้ว นั่นก็คือทางวัดก็คือต้องการสร้างสิ่งเหล่านี้ไว้เพื่อที่จะเป็นกุศโลบายว่า อย่างน้อยๆก็คือพระพุทธศาสนาพญานาคก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่ถึงแม้ว่าเราจะปั้นพญานาคเยอะก็ตามแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดของพญานาคก็คือมีองค์พระประธานซึ่งเป็นหลวงพ่อประธานพรซึ่งเป็นพระยืนสูงกว่าพญานาคอยู่เพราะฉะนั้นก็ประวัติคร่าวๆไม่มีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่
เอ่อเริ่มสร้างตั้งแต่ปีที่ไหนครับ
ปี หกห้าเริ่มสร้างเมื่อปีหกห้าก็สำเร็จปีหกหก ปีปีที่แล้วก็เปิดพอดี
ทางวัดเปิดเป็นจุดท่องเที่ยวเป็นการค้าหรือ
ก็เปิดเรื่อยๆอยู่ตั้งแต่ปีใหม่มาแล้วก็มีศรัทธาสาธุชนมีนักท่องเที่ยวมาอย่างไม่ขาดสาย มาตลอดยังยังไม่มีวันไหนที่ไม่มีคนมาแต่ตั้งแต่เปิดก็มีคนมาตลอด
มีการเก็บค่าบริการการเที่ยวชมไหม
ที่นี่จะเที่ยวฟรี การทำบุญฟรีทางวัดเรามีน้ำดื่มบริการฟรี มีร่มให้ยืมฟรีที่จอดรถก็ฟรีก็เน้นบริการญาติโยมเน้นเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเฉยๆไม่ไม่ไม่ได้คาดหวังกับคนมาว่าต้องทำบุญกับทางวัดเท่านั้นเท่านี้นะเราทำนโยบายนี้มาปีกว่าๆแล้ว ตั้งแต่เปิดวัดนาคทั้งหมดในเกาะเป็นตระกูลทั้งหมดมีอยู่เก้าตระกูล นับเป็นองค์มีอยู่ประมาณสิบสี่องค์อยู่ ใช่เราเน้นใช้อารมณ์เป็นเกาะ ก็คือขุดบ่อน้ำล้อมรอบองค์พญานาคนี่จะอยู่กลางเกาะเลย เวลาเข้าต้องเดินผ่านสะพานเท่านั้นจึงได้ชื่อว่าเป็นเกาะนาคเมืองบาดาล นาคทั้งหมดจะใช้ใช้สีเป็นสีขาวสีโทนเดียวเออสีสีออกสีควันบุหรี่หน่อย เพื่อที่จะหนึ่งก็คือเพื่อให้มองง่ายสบายตา แล้วก็เวลาคนไปคนมาก็ดูแปลกใหม่ดี เราไม่ได้เน้นไปทาง ลวดลายไม่ได้เน้นไปทางสายมูมากจนเกินไปนะให้ให้มันคงไว้ซึ่งความเป็น ศิลปะของยุคของสมัยนะศิลปะประจำวัดประมาณนี้ จะใช้เป็นสีนี้ ก็คือเป็นงานปูนปั้นทั้งหมดไม่ไม่ไม่ใช่งานเทพิมพ์ เกล็ดทุกเกล็ดก็คือจะใช้การปั้นปั้นแล้วก็ขีดขีดลายไม่ว่าจะเป็นหัวก็ดีเกล็ดก็ดีคีบก็ดีเราใช้งานปูนปั้นทั้ง